สวัสดีครับ วันนี้จะมานะครับพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับของเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนานะครับก็สามารถร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมที่อาจารย์ได้จัดขึ้น เวลา สองทุ่มนะครับทาง YouTube Channel นั่นเองนะครับเราก็จะบอกลัคนาของท่านรวมไปถึงนะครับดูดวงฟรีท่านละหนึ่งคำถามนั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะครับดวงชะตาของท่านดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องของการเงินการทองเนี่ยผมก็ต้องเน้นย้ำเลยว่ายังไงก็คงลักษณะนี้ดีอีกยาวสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองแต่เดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีและโอเคอยู่นะครับเพราะว่ามีโอกาสทางการเงินการทองสามารถหาเงินหาทองได้เพราะดาวประจำตัวคุณไปสู่เรือนการเงินก็แปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการนะครับทวงหนี้เก่าที่เคยเสียไปก็ทวงได้หาโอกาสใหม่กลับมาก็ยังได้รวมไปถึงการติดต่อสื่อสาร connection กับเพื่อนฝูงเก่าๆก็ยิ่งดีก็ก็ถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีแล้วหลายคนบอกอาจารย์แล้วสังคมใหม่ก็ได้หมดนะครับเพราะตอนนี้ ในช่วงเวลานี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาไปเนี่ยจนถึงช่วงของกลางเดือนเนี่ยในดวงชะตาของคุณนั้นนะครับมีหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าดาวศุกร์โคจรเป็นสามแก่ดวงชะตาเป็นหลักปฐมเกณฑ์ก็ยังถือว่ามีการหนุนส่งเสริมดวงชะตาของท่านอยู่นะครับมีโอกาสในทิศทางที่ดีนะครับสามารถติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรก็เป็นไปอย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องของการงานกับเรื่องของความรักนะครับมันจะสอดคล้องกันนิดนึงเรื่องของความรักเนี่ยถ้าใครกำลังคบอยู่หรือว่ากำลังดูใจกันอยู่เนี่ยในเดือนนี้จะดูจากดวงชะตาแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่าผูกพันกันนานความสัมพันธ์จะไปกันอย่างรวดเร็วถึงแม้เพิ่งจะรู้จักกันต้นเดือนแต่พอปลายเดือนปุ๊บรู้สึกกันเหมือนรู้จักกันมานาน ห้าหก ปีรู้จักกันมานานรู้สึกเข้ากันได้อย่างดีอย่างดีนั่นเองนี่คือเรื่องของความรักในขณะเดียวกันเรื่องของงานนะครับเรื่องของงานอาจจะต้องกลายเป็นว่าเร่งรีบสักนิดนึงนะครับอาจจะมี โปรเจกต์โครงการหรือผู้ใหญ่ได้มอบหมายงานให้ทำสั่งงานต้นเดือน สามอย่างปกติทำเดือนละชิ้นแต่เดือนนี้บอกว่าขอสามชิ้นเดือนเดียวเลยของานเร่งรีบนิดนึงงานด่วนจะเป็นลักษณะอย่างนั้นพยายามเตรียมตัวดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะงานจะรีบจะงานจะเร่งเข้ามาให้คุณต้องรีบทำรีบแก้ไขรีบเจรจารีบพูดรีบคุยรวมไปถึงรีบพยายามทำให้เสร็จนะครับถ้าเกิดว่ารู้ล่วงหน้าแล้วคุณทำแบบนี้ได้ผมว่าเดือนเมษาต่อไปก็จะเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีกับดวงชะตาของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้อันนี้ก็ต้องระวังตัวกันหน่อย ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้เป็นต้นนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัยผมว่าท่านใดที่เป็นราศีธนูเนี่ยในช่วงเวลาของเดือนมีนาคมเนี่ยพยายามดูเกี่ยวกับระบบเรื่องของน้ำให้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำประปานะครับหรือระบบ เกี่ยวกับเรื่องของ ระบบนะครับการชำระหรือชักโครกพวกระบบน้ำพวกนี้จะมีปัญหานะครับเดี๋ยวฝักท่อแตกน้ำตันฝักบัวไม่ไหลกดชักโครกน้ำไม่ลงต้องมาปั๊มน้ำลักษณะพวกนี้จะเกิดขึ้นกับดวงของชาวราศี ธนูนั่นเองนะครับ มันจะเป็นจังหวะดวงดาวที่มันส่งผลดังนั้นเนี่ยก็พยายามดูแลปรับปรุงก็แก้ไขซ่อมกันไปนะครับก็ถือว่า เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะแก้ตามดวงตามดาวไปให้มันเกิดแล้วก็ค่อยซ่อมนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับต่อมาเนี่ยในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในช่วงนี้ของชาวราศี ธนูเนี่ยผมว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกกระดูกไขข้อนิดนึงนะครับอาจจะโรคเก่าถามหาหน่อยเอ๊ะที่ผ่านมาหายไปแล้วนะรอบนี้เกากำเริบลักษณะเหล่านี้จะเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ถือว่าบ่อยมากแต่นานๆเป็นทีเป็นแค่เดือนนี้ให้ระวังมีเกณฑ์เฝ้าระวังนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดชาวราศีธนูบอกว่าอาจารย์ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีกินอาหารถูกต้องออกกำลังกายเสมอสม่ำเสมอพวกนี้ผมว่าไม่ห่วงมันหายเองตามปกตินะครับแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ผมว่าพวกโรคพวกนี้โรคเก่าๆเนี่ยที่เคยเป็นมันจะกลับมาถามหาท่านเอานะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งต่อมาก็คือเดือนนี้เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในดวงชะตาจะให้ลาภไม่ว่าคุณจะสักการะบนบานศาลกล่าวขอพรที่ไหนโอกาสจะสำเร็จถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสำเร็จสูงมากนะครับแต่อีก ยี่สิบ ก็ต้องทำด้วยนะไม่ใช่ขอเสร็จปุ๊บคุณนอนเฉยๆอย่างเงี้ยไม่เกิดผลแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทิ้งท้ายการเสริมดวงชะตาของท่านเดี๋ยวจะถามว่าไหว้ที่ไหนดีที่ไหนก็ได้ที่คุณนับถือศรัทธานะครับหรือพระประจำจังหวัดที่ท่านอยู่เช่นเป็นคนนะครับเกิดฉะเชิงเทราคุณไหว้หลวงพ่อโสธรก็ได้อาจารย์เกิดพิษณุโลกคุณไหว้พระพุทธชินราชก็ได้เป็นพระประจำจังหวัดคู่บ้านคู่เมืองอันนี้ก็ถือว่าเสริมดวงชะตาของ ชาวราศีธนูได้นั่นเองนะครับ ท่านใดนะครับถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ